ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราไม่ถูกอะ
ก็วันนี้จะมาโชว์ Daily Makeup ของเพื่อนๆ เพื่อนหนึ่งชื่อ
แป้งค่ะ
โมนาค่ะ
โอเค ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไปเลย <laughs> เริ่ม
จง
คนอื่นทารองพื้นก่อนเหรอ อ๋อยังไม่ได้ทากันแดดเราทา
เอ้ยน้องน้องแต่งทากันแดดเขาคือทามาแล้ว
เราทาคอนซีลเลอร์ของศรีจันทร์
รองพื้นชูค่ะต้องอย่างงี้ปะ
ลุย
เบอร์อะไรคะ
เบอร์อะไรอ่ะ
ของเราเบอร์หนึ่งสามศูนย์
หกหกสี่ medium light shell มันก็จะเงียบ
แต่งหน้าสามสไตล์จากสามสาวสามมุม
ๆเอ้ย
ไม่ได้ตัดเสียงนะบอกก่อน
ก่อนทาจะวอร์มรองพื้นก่อน นี่ไว้จะบอกเกอร์ปะ
ไม่ลง แต่คือ เอ่อคอนซีลเลอร์ของศรีจันทร์อะมันค่อนข้างแห้งนะ ถ้าแบบว่า ถ้าเป็นคนที่แบบชอบปล่อยให้มันแห้งก่อนอะมันอาจจะแห้งเกิน
มึงทำคอนซีลเลอร์ก่อนเหรอ
ใช่ เพราะว่าใต้ตากูดำ
กูแล้วแต่วันวันกูก็ไม่ทาเพราะกูขี้เกียจ
เอานะ
จะลองพื้นก่อน
แล้วทาคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วทารองพื้นแล้วทาคอนซีลเลอร์อีกปะ
ไม่ได้
ไม่ทา แต่วันนี้สิวขึ้นอะสิวขึ้นตรงคิ้ว
เอาอีเป็นสิว เราใช้รองพื้นซองของอันนี้ เอ อาร์ อะไรวะ Perfecting Foundation แต่มันเขียนว่ารองพื้นกันแดดอะ แต่ใช้มือทานะ เพราะว่าเคยใช้ฟองน้ำทาแล้วมันเป็นแบบขุยๆอะ
ฟองน้ำของ อะไรวะคิวเพสดีมาก
ไม่รู้ค่ะ
ดีจริงๆแต่งแต่งเขาแต่งหน้าเขาไม่ได้ห้ามพูดนะพูดได้
แกพูดว่า แกเริ่มยัง
มึงกูเลยว่ากูแต่งหน้าช้าสุดเลยอะ
แกเริ่มยังแกทำอะไรอยู่
มึงคุย
ทากันแดด
ทำครีมกันแดด
ไม่เป็นไรแปงไม่มีใครว่าแกหรอก
เขาแต่งหน้าแต่ประมาณชั่วโมงนึงอะ
มึงกูแต่งหน้าแบบ
กูแต่งห้อง
ถามยังไงดีเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะ
จริงปะ
ถามจริงนะมึงแต่งหน้า
คือแบบ
ตื่นมาสามตื่นอะ
มึงสร้างหน้าใหม่อะ
สามตื่นไม่
ยังไม่เสร็จอีก
เอาแปรงลงรองพื้นอยู่
ถ้ามีเวลาสี่ชั่วโมงกูก็แต่งหน้าสี่ชั่วโมงได้
แล้วก็
ไม่อยากจะโม้แต่รองพื้นชูผิวสวยมากดูดิ
อย่าบังหน้าเพื่อนดิไอ้แปง ไอ้แปงทำอะไร
ต่อไปลองคอนซีลเลอร์ค่ะ L'Oreal Infallible ดีมากดีมากๆดีที่สุดในโลก
นี่
แล้วก็
มีเบอร์ไหมคะ
เบอร์สามศูนย์แปด
หมายถึงพี่มีเบอร์ป่ะคะ
ศูนย์แปดหก
อุ้ย
พอละ
คิมิโนโตะก็โดนติดลิขสิทธิ์
อืมอืมอืม
เราใช้ของ Fit Me มีพอดีนะคะ แล้วก็แต่ว่าต้องมีถาดด้วยเพราะว่า
อันนี้ก็ดี
เขาไฮโซแล้วเขามีทา
จริงเขาให้โซเวอร์
ไปจำมาจากคุณจูน ใช่ไม่เห็นเขาใช้ถาดแล้วแบบ
เออ
ไปก็ไปซื้อแปรงไปซื้อถาดตามเขามา
ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาของ Innisfree ซึ่งตัวนี้น่าจะหาซื้อไม่ได้แล้วเพราะมันนานมาก
ไม่ใช้หลายอันจังหมายถึงว่ามีคอนซีลเลอร์ของแบบหลายที่เหรอ
เพราะว่าตัว Infallible มันเนื้อมันหนามากอะไม่ชอบลงใต้ตา แต่นี้เนื้อมันจะบางกว่า เลยเอามาลงใต้ตาเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นคราบดี
เราใช้แป้งของสีจันทร์เอ้ยไม่ใช่อะไรนะของเจ้านาง
ของเฮ้ยเขาก็ใช้อันเนี้ย
เบอร์ศูนย์สองใช้แบบเซตหน้าก็เลยจะใช้แปรง
ใช้สีเดียวกันเลย
แปรงไม่มียี่ห้อเพราะว่าสั่ง ในช้อปปง Shopee มา
นั่งเชิญเพื่อนใน TikTok ดีกว่าได้ตั้งพันหนึ่ง
ลง contour จมูก แต่จำไม่ได้ว่าของอะไร
มันลอกหมดแล้ว
มาลอกหมดแล้วซื้อมาตอนลดราคา มันจะเป็นแบบ stick หมุนๆ
แหมอยากเห็นไอ้พวกนี้ทำคอนเทนต์แต่งหน้าสามนาทีว่ะ
โอ
ไอ้แป่งตา
้ตาย
เออกูตาย
เอออ่ะของแกก่อนเลย
กูลงรองพื้นได้แค่ชั้นเดียวอะ
ที่เขียนคิ้วของอะไรไม่รู้ยี่สิบบาทอะซื้อตามร้านแบบเสริมสวยทั่วไปร้านแบบเครื่องอุปกรณ์แต่งหน้าทั่วไป
ลงเอาลิปสติกมาลงเป็นครีม blush ของเมลินดา สี Milk Tea ศูนย์หนึ่ง something
ต่อไปเราแต่งตาเราใช้ของศิวนาอันนี้อะไรนี้ที่คุณก็
สีวันนาก็เข้าเพื่อนหนูสิ
ห้าสิบเก้าบาท
แน่จริง
เข้าไหน
ก็เข้าเป็นสปอนเพื่อนหนูเด็ก
เกลียด
ก็มาเด็ก
ตัดอันนี้ลง
ก็มาเด็กเขา แล้วก็ลงแก้มด้วยสีเดิม Milk Tea
เดี๋ยวแต่ตอนแรกใช้มือลงสีสีเนี้ยสีที่อ่อนที่สุดก่อน
เฮ้ยแกเราลงเยอะไปปะ
ไม่หรอกวิ
ไม่หรอกไม่หรอก
งานไม่ใหญ่แน่หรอวิใช้แอนนี้ตก
ไม่หรอก ฉันว่า ต่อไปเราใช้สีนี้เห็นปะสีนี้สีนี้
โชว์กิฟต์ตอบน้องแจนดีกว่า
เอ๊ะเหมือนสีไม่เท่ากัน
นะ มีคนเขาอยากโชว์
น่ารักไหม
ใช้เปียสี Final Note ยี่สิบห้า
ตรง ลาง แล้วก็สีน้ำตาลทำไมฉันไม่ติดสีตา ใช้แปรงอันเดิมไม่เปลี่ยนด้วย เพราะว่ามีแปรงแค่นี้ค่ะ
ฉันฉันเสร็จงานผิวนะแป้งฉันจะไปลงแป้งแล้วคิวเพสกู
ต่อไปจะลงรองพื้นชั้นที่ ชั้นที่สามใช้ของ
สาม
โฟร์ ยู ทู จะเป็นสีที่สว่างขึ้นมาค่ะเป็นสีที่แบบ
ใช้ glitter อันนี้ แปะลงไปเลยใช้มือเพราะว่าถ้าใช้แปรงมันไม่ค่อยติดอะ
เขียนคิ้วใช้ที่เขียนคิ้วของ อี ทู ดี แต่จำสีไม่ได้อะใช้แบบ
ไหนเอาดู
ใช้นานมากใช้แบบใช้หมดไปประมาณยี่สิบกว่าแท่งแล้ว
อายไลเนอร์เราใช้ของเมลินดาเหมือนเมลินดาแต่ว่ามันเป็นแบบ สีน้ำตาลแต่คือเหมือนมันเป็นแบบฟองน้ำน้ำน้ำนิดนึงคือเนื้อมันจะแบบว่า เหมือนต้องรอสักพักอะมันถึงจะแห้งติดผิวคือถ้าแบบรีบรีบกรีดต่อเลยอะมันจะแบบเปื้อนอะ โมนาคือของอะไร Pink Flash
Pink Flash ยี่สิบสองบาทใน Shopee อุ้ยคิ้วมาแล้วหน้าไม่โลนแล้ว
เก๋จังเฮ้ยเอออันนี้
palette ตาใช้สองอันเพอร์เพล่าที่เป็นไฮไลท์กับ
เพื่อนทำเพื่อน
อี ทู ดี สี อ่านไม่ออกแต่เป็นสีประมาณเนี้ย
ไหน
แปรงแบบนี้ แล้วก็ใช้อันนี้
มึง ผิวหน้ากูได้ยัง
สีกลางเพชรวิง
ไหนแป๊บนึงนะแปง
ลงทับ
คันนี้คือ
ทำ dolly eye ด้วย liner ของเตียอีกแล้ว
เนี่ยคนนี้เขาทำเยอะจังวะเราจะดัดขนตาอันนี้ซื้อมาจากตลาดยี่สิบบาท อันนี้มาสคาร่า Maybelline Hyper Curl Volume
นี่
สี
สีว่ะ
น้ำตาลขาว แต่ปกติเราไม่ปัดขนตาล่างเพราะว่าเวลากระพริบตาแล้วมันจะแบบหนึบๆอ่ะไม่ชอบ
ขีดตาเสร็จแล้ว
กูใกล้เสร็จแล้วเนี่ย แต่แป๊บ ปกติจะใช้ อันนี้ของ The Sam สี ซี อาร์ ศูนย์ สอง หรือไม่ก็ใช้อันนี้ของ โอ ดี บี โอ
เมรินดา shading powder อันนี้ดีมาก
เขาเสียดีเลยนะทุกคน
เบอร์หนึ่ง สำหรับคนผิวขาวถึงฉันจะไม่ขาวฉันก็จะใช้
ต่อไปลิปกูขั้นสุดท้ายแล้วนะเอ้ยแต่แป้งมันจะเสร็จแล้ว แล้วมันใช้อะไรบ้างเนี่ย
ไม่บอก
โฟ ยู ทู เบอร์ศูนย์
ไม่บอก
ไม่
สี่ค่
ค่ะ
บอก
ะ แต่งตาเขาใช้อะไร
เมลินดาค่ะ
เมลินดา chili chili cheese ครับ ใช้อันนี้เป็นลิปซองของ สมูทโตะนะ เป็น base ก่อน
บัตออนลอร่า สีชมพูนม ที่อ่อนมากๆของลาการ์ดเบอร์ศูนย์หนึ่งที่เป็นเบสส้มพี่ไอติมพี่จำไม่ได้พี่ไอติมแล้ว
อย่าทะเลาะกันนะคะ พี่ไอติว
ถ้าพี่ไอติมเห็นคิ้วหนูหนูซื้อสองแท่งแล้วนะหนูชอบมาก
ใช้ลิปอันนี้ของเมลินดาแอรี่แมตตินโมนาให้มา
สวยเวอร์
เบอร์อะไรเนี่ย
โอ้ยแปลง
เบอร์อะไรไม่รู้อ่ะอ๋อเบอร์ศูนย์หกเทราคอตตา
สวย
ต่อไปใช้ลิปโอไมติงสีแซลมอนตามคุณจูนอีกแล้วนะคะ
แดงข้างในของเปีย Final Note
ลิปเป็นแบบ Glow Tint ของ Baby Bright สี Nectarine Peach อันนี้ดีมาก หกสิบเก้า บาทเอง
สีศูนย์ห้าค่ะ โอไมติงเหมือนกัน
ของอะไร
เอามาจากคุณจูนเหมือนกันเช่นเคย
Highlighter ของ ทรี ซี อี สีเบจ something
เสร็จแล้วเราเสร็จแล้ว
ใช้สเปรย์อินอะไรวะ Intuit Skin Hya Cica something
ไม่มีอะไรกู้มือได้เลย
โอ้ยหนูหลอก
โอ๊ยเปื้อนอะเวลาใช้มือเช็ดแล้วคือแบบเปื้อนโอ้
น้ำอะไรเข้าตา
เหมือนกัน <laughs> ฉีดไม่โดนหน้าแล้วเข้ามีแป้งหมดเลยมั้งเอาใหม่นะ
แป้งเสร็จแล้วเหรอสวยจัง แป้งมาใกล้ๆหน่อยเพราะว่าตอนถ่ายไม่ค่อยเห็นเลย อุ้ยสว
สวย
ย
ไปถึงสีไปด้วยวะเอ้ยไปเห็นอยู่
เห็น
นี่แต่งสวยสัสอ่ะมึงนี่แบบเหมือน
สวย
นี่แบบเหมือนนางฟ้า
เสร็จยัง
หนึ่งสองสาม
สอง
แชะปกคลิปค่ะ
หนึ่งสองสาม
ใช้ไฟสองร้อย
ใช้เยอะจัง
โอ้ยเปลืองรองพื้น
ก็พออันนี้ใช่ไหม
พวกข้างหลังเหมือนแบบว่า
มัดครึ่งหัวก่อน
ตามติดวิญญาณ
เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ออกมาก็จะแบ่งออกไปอีกอีกครึ่งหนึ่งให้เป็นสองช่อแล้วอันนี้ไปตรงนี้ก่อน แต่เนี่ยดัด แล้วก็นี่ใช่ปะเราก็หมุน
น้องมะนาวเขาม้วนเข้า
คือไม่รู้
เอ้ยเดี๋ยวกูได้ม้วนออกไอ้สัตว์
ม้วนเข้า มันม้วนเข้าไม่รู้อ่ะ
ตกกันเลยครับ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มา
ไม่รู้ อันนี้คือเขาม้วนเข้าหรือม้วนออกรบกวนบอกด้วยหมายถึงว่าคนที่ดูอยู่
ไม่รู้ คนที่ดูอ่ะ
ม้วนเข้าหรือม้วนออกบอกหน่อย
ต้องดึงตัวผมอะที่เป็นผมสไลด์ ซอยๆออกมาอย่างนี้ก่อน แล้วเราจะเจอผมที่แบบ ผมที่มีความยาวเท่ากับข้างล่างอะ อ่ะเสร็จละ
เดี๋ยวจะไปสระว่ายน้ำ
ปัง
อันนี้พี่โหน่ง เปิดเผยโฉมหน้าพี่โหน่ง